สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆหลานๆและท่านที่สงสัยเรื่องงาน อยากถามอยากรู้ก็โอเค มาถึงตรงนี้ได้เลยตอนที่7แล้ว นะ ก็อย่างนี้แหละ ช่อง เรื่องของหลักวิชาการเนี่ย จะมีคนเข้ามาดูน้อย ยกเว้นแต่ ที่ เขาอยู่ในวงการตรงนี้ก็ เขาเรียกว่า มันอยู่ ใน วิถี การเดินทางของเข้าช่องเนี่ยมัน มี คนดูน้อยนะต้องในเรื่องของหลักวิชาการจริงๆเขาถึงจะเข้ามามันก็โอเคนะครับก็ทำแล้วก็มีความสุข คือทำแล้วอย่างคิดเหนืออย่าไปคิดถึง ไอ้ประโยชน์ที่จะเข้ามา เราคิดถึงประโยชน์ส่วน ความสุขของเรา ที่เราให้สิ่งที่เราให้เนี่ยเรามีความสุข และคนที่ได้รับในสิ่งที่เราให้ ในสิ่งดีๆเขาก็มีความสุขนะเอาไว้กันอย่างนั้น ก่อนนี้ตอนที่7ต่อจากราคาวที่แล้วก็ มีอย่างนี้ คราวที่แล้วก็พูดมาถึงเรื่องเรือ น้องๆ แฟนๆเขาถามว่า อาจารย์แล้วไอ้เรื่อง เรือมันอยู่ ในคลองเนี่ยผมสงสัยจริงๆว่า ทำไมเขา ถึงไม่ นั่น แบบว่าเรือเนี่ยว่าทิ้งสมอแล้วมันก็ ลอยลำตามลำคลอง ตามลำน้ำ ซึ่งมันน้ำขึ้นมันก็อยู่อย่างนั้น น้ำลงมันก็อยู่อย่างนั้น มันไม่เรือมันทำไมไม่พลิก ไปตาม คลอง แต่คิดว่า นี่เราไม่พูดถึงเรือไททานิกนะไททานิกมันยาวมันใหญ่เกินฝาคลอง นะเกินฝาคลองที่ คิดไว้ ทีนี้เราจะทำตรงนี้ไอ้ เรื่องของเรื่อง ว่าสมมุติเป็นคลอง เป็นคลองก็แล้วกันตรงนี้ สมมุติว่า เป็นคลอง นะเป็นคลองก็แล้วกันเนี่ยของบูบ้าเลย ทีนี้ อันนี้เป็นคลองแล้วอยู่กลางคลอง นะอยู่กลางคลอง ไม่รู้ว่าน้ำวิ่งไปยังไงมันก็ต้องไปตามนั้นแหละ โอเค ทีนี้เรื่องภาพเราจะคิดถึงภาพตรงนี้ ภาพตรงนี้ สมอสายนี่สายสมอเขาก็มี เราวิ่งเดินหน้าเดินถอยหลังก่อน เรือก็จะถอยหลังลงคลองก่อน ถอยหลังตามคลองไป นะ ถอยไปเงี้ย เราก็ถอยปลื้ดไปเงี้ย นะถอยปั๊บ นะถอยสมอ นะเขาก็ทิ้งสมอตุ่มไปเลย ทิ้งสมอตุ่มไปตรงนี้ หลักสมอเทียบไป เอาหมอสีดำ นะ สีแดงก็ได้อ้าวสีแดงก็ได้ หมอสายหมออยู่ทิ้ง ตุ่มอยู่ตรงนี้ นี่จุดที่สมอทิ้ง สมอทิ้งจุดนี้ ทิ้งแล้วข้างล่างลงก้นแม่น้ำแล้ว อ้าว ทีนี้เรือเราก็ พอทิ้งแล้วใช่ไหม ครับ เรือทิ้งแล้ว วิ่งเดินหน้าดิ เดินหน้าเดินหน้ามานี้ เดินหน้า เดินหน้าปุ๊บ เราก็ทิ้งสมอต้ม ตุ่มเลยตุ่มไป สมอเอาสายหมอเวียงกันมา มาตายขึ้นมาเอาโอเควิ่งมาปุ๊บ นี่สายสมอเวียงทีนี้ ที่เราเห็นอยู่ในภาพมันนะ เอาทีนี้ก็ ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วสมอ วิ่งถอยมา ไอการที่ถอยมาหลังเนี่ย เขาก็คือสาวสมอเนี่ยสายสมอเนี่ยให้มาอยู่ตรงนี้นะ มาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ มา สมอนี่สายหมอดึงตึงแล้ว พูดง่ายๆดึงตึงแล้ว นะดึงตึงแล้ว เนี่ยดึงตึงแล้ว ดึงตึงเพี้ยแล้ว อ้าว ไปตีไหนของมัน เฮ้ย เพี้ยนสีแล้ววะ นะหมดครับหมด อย่างเงี้ยว่าง่ายๆก็ดีจะชัดดี ไม่เอามันผิดหลักการตรงนี้ไป นี่สมอเห็นไหม เห็นสมอไหมตอนนี้ก็ ทิ้งแค่นี้แล้ว ทิ้งแค่นี้แล้ว เมื่อทิ้งแค่นี้แล้วเนี่ยก็ดึงออกมา เรือก็จะวิ่งอีกหน่อยนึง เรือก็จะวิ่งไปอีกหน่อยนึง วิ่งเดินหน้าเพิ่ม เพิ่ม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 ไอ้ตรงนี้ไอ้สายนี้เขา ก็สายหัวเนี่ยสายสมอเนี่ยเขาก็ดึงตามมาด้วยนะดึงปั๊บอยู่ ล็อกเลยล็อกท้ายเรือ เอาตายไอ้นี่ไม่ได้มัน ไม่ยอมมากับเราอะ ไม่ได้ต้องล็อกใหม่ เอา มาเราเอาใหม่ ปึ๊บนี่ดึงเดี๋ยวก็ดึงใหม่สายหมอ กลับมานี่ปั๊บหนึ่ง ทีนี้ก็ พอถึงตรงนี้ปั๊บพอละ กะว่าพอละ อ้าวสายข้างหน้า สายข้างหน้าเนี่ยเขาก็ดึงสายสมอได้ดึงตึงเป๊ะเลย ตึงเลยจับเรือนี่อยู่ไหมพอใจไหมเนี่ยสายสมอก็ดึงจากมันน้ำมันดึงมาปุ๊บตึงตรงนี้เลย ตึงเป๊ะ อ้าว สายไอ้ตรงนี้ แม่ อ้าวสายตรงนี้ เขาก็ฟานมา เขาก็ฟานมา นะ เขาก็ฟานมาให้ตึงเป๊ะเลยตรงนี้ ทีนี้ ต่างคนต่างตึงอ่ะก็ต่างไอ้นี่ก็ฟาน ไอ้นี่ก็ฟานมา ตึงเป๊ะเลย ตึงเป๊ะเลยตรงนี้ต่างคนก็ต่างว่า ให้ตรงไหนก็ไม่ได้ละนะ อ้าว ตึงเป๊ะเลย พูดง่ายๆ นะนี่ สภาพของเรือที่เราตึงหัวตึงท้ายไงที่สมอเขาเรียกว่าพาดสมอ แต่เมื่อพาดสมออย่างนี้แล้ว มันก็ต้องมีสัญลักษณ์ เขาเรียกว่า ลูกบวบ ลูกบวบแสดงถึงการทิ้งสมอ ทั้งหัวและท้าย นี่เขามีสัญลักษณ์อยู่เขาเรียกเป็นสัญลักษณ์ เป็นตัวสังกะสีกลมๆใหญ่ๆเป็นแฉกๆเป็นแฉกๆเขาก็จะแฝงไว้ ที่โคนเสาอ้าวโอเคจบแล้วแค่นี้รู้เรื่องแล้ว